ครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีช่วงเย็น ช่วง5 โมง ครับผม วันนี้มาธุระ บิ๊กซี ก็พอดีจะกลับแล้ว ครับผม พอดีจะกลับคนก็โหเลิกงานกันพอดี รถลงรถลาก็คับคั่ง ครับก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครับผม ช่วงนี้ก็เวลา5 โมงคนก็กำลังเลิกงาน กลับที่พักกัน ครับผมรถลาก็ มีเยอะ พอสมควรครับข้างพอสมควร ผู้คนก็กำลังเดินทาง ครับผมก็อาจจะไม่ค่อยพลุกพล่าน ก็ยังเดินทางมายังไม่ถึงกัน ขอให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ ช่วงเย็นๆ ก็มีลมพัด พอให้เย็นหน่อยครับ เดี๋ยวก็มีแดด ครับ มีซอย29ซอย29เห็นไหมครับคนก็เดินกันเยอะตอนนี้ก็มีกับข้าว โอเค กับข้าวเรามีแล้วก็คงจะเดินทางกลับ ครับผมก็ให้เพื่อนได้ชม บรรยากาศ ครับ คนก็เดินซื้อของได้เดิน กลับที่พัก กำลังเลิกงาน ครับก็มีพวกนักท่องเที่ยว เดินปะปนกับคนไทยกัน ครับผม ให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ ครับผม ช่วงนี้ช่วงเย็นพอดีเลยช่วงเย็นช่วงคืนพอดีเลย ครับ เมื่อวานซื้อชมพู่ให้พวกแสบมันละ ตลาดนัด เป็นมะม่วง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซื้อดีกว่า ให้มันกินชมพู่ไปก่อนเพราะมะม่วง ก็ยังเหลืออยู่ ครับ พวกนี้มันกินติดต่อกันมันจะเบื่อครับ ถ้ากินเกิน3 วันเนี่ยอาหารหรือว่าผลไม้นะ วันที่4มันไม่กินเลย บางอย่างแค่2 วันแค่นั้นมันจะเบื่อง่าย พวก sugar glider นะครับแต่อาหารเราอย่าให้ขาดให้เขาทั้งน้ำ ขาดน้ำไม่ได้แล้วก็ขี้หนาว ครับลูกๆที่บ้าน เวลามาตลาดมาอะไรก็ต้องหาซื้ออะไร ไปให้พวกมัน ครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ เข้า3 นาทีแล้ว ได้คลิปพอประมาณแล้วครับ ตอนนี้รถลาก็เริ่มมากันคนก็เริ่มเยอะกัน ครับทุกคน งั้นก็คลิปนี้ ก็ขอพัก ขอจบ ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน สวัสดี มีความสุขครับ
เวลาหนูเดินเหมือนเป็น